สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องคะเพิ่งมาถึงนะนี่ มาถึงตอนนี้ ก็จะก็จะให้ดูแบบว่าตามระเบียบเนาะค่ะถ่ายตามที่เราไปถ่ายตามที่เราทำนะนะจ๊ะอันนี้คือเป็นเสื้อผ้า คิดอยากซื้อก็ก็ซื้อนะนะพี่น้องคะหมายถึงว่า บางตัวเก่าที่เราใส่เก่าเนาะถ้าเราไม่ชอบก็จะพับพับไว้บริจาคพี่น้องจ้าแล้วคุณสามีเนาะที่ที่สำคัญเลยคุณสามีมันไปจัดห้องเก่าน้องเมลีนะจ๊ะเขาก็มี พื้นที่หมายถึงว่ามีตู้เพื่อนบอกว่าย้ายเสื้อผ้า ไปไว้ตู้ฝั่งนั้นเนาะค่ะตัวไหนที่ไม่ค่อยใส่เพื่อนมานั่นแหละแต่ก็เลยไปเก็บของเมื่อวานนี้เก็บก็คือได้ได้หลายตัวที่เอาทิ้งก็เลยจะซื้อใหม่ เป็นแบบว่า ตามสไตล์ที่เขามักเนาะพี่น้องคะคือวิดีโอนี้ใครไม่สนใจก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะพี่น้องจ๋าใส่ให้ดูว่าใส่ได้อะไร อันที่ใส่ลองน่ะละจำเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะซื้อตัวไหนมันว่าพี่น้อง อันนี้คือ ใส่เอาตัวนี้ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ปอนด์พี่น้องคะกางเกงเน้นสีนี่เนาะจ้ะเนาะตัวนี้เนี่ยมันโอเคอยู่ แต่ว่าไม่มีกระเป๋า <laughs> แต่ไม่เป็นไรพี่น้องคะเนาะเนี่ยสิบเก้าจุดเก้าเก้าของของ เอช แอนด์ เอ็ม ใส่สบายสบายจ้ะแล้วแต่ช่วงที่เราแบบอยากซื้อว่าสไตล์ไหนเนาะพี่น้อง อันนี้คือเวลานั่ง <coughs> รถนั่ง เครื่อง มันจะง่ายนะนะจ๊ะ ตัวนี้ใส่ก็เอาค่ะ ตัวนี้ก็ เสียทีตัวนี้นะมันแบบว่าเวลานั่งมันอาจมันจะยับเร็วนะใส่คิดว่าเนาะแต่ว่าตัวนี้แพงกว่าเนาะแพงกว่าตัวนี้ <coughs> ตอนแรกนึกว่าราคาเท่ากัน พี่น้องคะ ของ เอช แอนด์ เอ็ม เหมือนกัน อันนี้ ยี่สิบสี่ จุดเก้าเก้า ก็กับยี่สิบห้านะจ๊ะ อันนี้อีกสีคล้ายๆกันแต่มันออกแบบว่าเหลืองนิดนึงแต่ไม่เหลืองใส่สบายนะจ๊ะพี่น้องคะ ของ เอช แอนด์ เอ็ม นี่เป็นแบบว่ากางเกงนี่จะไซส์ ไซส์ที่แบบว่าถูกกับไซส์อยู่นะนะคะพี่น้องจ๊ะแต่ว่าของ New Look นะถ้าถ้ามันมีไซส์กางเกงนะ ถ้ามันมีไซส์ ไซส์หกนี่จะพอดี ตอนใส่ลงนะใส่ใส่ไซส์แปดแล้วมันเอวมันใหญ่ไปนะจ๊ะเนาะอันนี้จะเป็นเสื้อธรรมดาจะเสื้อยืด เก้าจุดเก้าเก้า ก็เหมือนสิบปอนด์เนาะ เก้าจุดเก้าเก้า เป็นเสื้อเพื่อเข้ารูป สีดำส่วนใหญ่ใส่จะเน้นถ้าเป็นเสื้อจะเน้นสีดำถ้าเป็นเสื้อธรรมดาเนาะจ๊ะ อันนี้ของ เอช แอนด์ เอ็ม อันนี้ของกลับไปของ Next พี่น้องคะ <coughs> อันนี้ของ Next เป็นเสื้อคาร์ดิแกนกั้นเฉยๆจ้ะ ของของ Next มันเท่าไหร่ยี่สิบเก้าปอนด์พี่น้องยี่สิบเก้าปอนด์ถ้า ถ้าเป็นของอะไรนะ ของ Primark นะ เขาทำแบบว่าเหมือนกันเลยสะไส้เห็นเนาะ ถูกกว่ากัน หลายบาทอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรใส่เอาของเน็กเพราะว่าถ้าเป็นผ้าแบบนี้เนาะจ้ะเขาเอิ่นว่าอย่างก็เป็น เป็น เป็นเป็นเหมือนเป็นนิดนะไหมเขาเอิ่นว่าผ้าอย่างกับพี่น้อง ถ้าเป็นของแบบว่ามีราคาหน่อยนิดนึงเนี่ยมันจะแบบว่าเวลาเราซักมันจะไม่เป็นขุยเร็วเนี่ยนะจ๊ะนี่ประสบการณ์ของไส้เนาะไส้เคยซื้อแบบว่า ของมันถูกเนี่ยมันจะขึ้นขุยเร็วหมายถึงว่าถ้าเป็นเสื้อผ้าแบบนี้ แล้วแต่แล้วแต่นะเนาะพี่น้องเนาะทีนี้น่ะ ดูไปทุกร้านก็ไปจบที่ Primark Primark นี่จะถูกพี่น้องคะหรือว่าใครจะอ่าน Primark ก็แล้วแต่เนาะจ๊ะ ถูกถูกกว่ากันเยอะ อันนี้ได้ของมาให้น้องมิลีเล่นหรอกมันลดราคาหนึ่งปอนด์ มันจะใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ที่ยิงเอ่อ bubble เห็นไหมคะฟองเป็นฟองมาเล่นกันนะนะจ๊ะพี่น้องคะวันนั้นเพื่อนอยากได้ แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะเพื่อนอยากได้อยู่ที่ไหนผู้มันมันแพงไปก็เลยไม่ซื้อ อันนี้มันเล็ก เลยซื้อให้เพื่อน หมวก เนี่ย หมวกนี่ ซื้อมากันแดดเฉยๆจ้ะพี่น้องคะมันถูกกันนะตัว N นี่ไม่ไม่มีความหมายเลยนะอาจจะเป็นความหมายตัวชื่อตัวเองนะจ๊ะนิรมนนะนะ <laughs> เพราะมันไม่ A B C แต่ว่าตัว S ไม่มีทรายเนี่ยมันไม่เห็นมันหมดแล้ว อันนี้ถูกมากเลยค่ะพี่น้อง สามจุดห้าศูนย์ ปอนด์ สามจุดห้าศูนย์ คือเป็นกันแดดเฉยๆนะพี่น้องบริบริเอาแบบว่ามีกี่ห่อเอียง นี่ของ Primark นี่มันมันถูก ตัวนี้ถ้าไปดูของของอะไรนะ ของ New Look ก็แพงมากๆของ New Look ถ้าแบบนี้นะจ๊ะที่ใส่ดูเนี่ยวู้ยี่สิบเก้าปอนด์เลยแต่ตัวนี้นะ สิบสามปอนด์เองพี่น้องสิบสามปอนด์เนาะ เวลาใส่ในในช่วงในช่วงที่มันแบบว่าไม่หนาวมากเนาะค่ะพันทับพับแขนเสื้อขึ้น เป็นลายนี่สีสีฟ้าเขากำลังนิยมนะจ๊ะพี่น้องค่ะ ได้กางเกงที่สำคัญกางเกงพี่น้อง เราจะให้ให้ดูกางเกง กางเกงนี่ถูกมากๆเลย แต่ว่าอีไอ ก็เหมือนที่ไส้ว่านั่นแหละจ้ะถูกแต่ว่าคุณภาพมันกับสีแบบว่าต่างกันเพราะว่า ตัวนี้นะถูกแต่ว่ามันอันไหนเลยพี่น้องมัน บ่รู้ว่าปันกี่ขังมันจะเกิดเกิดคุยคุยเนี่ยไหมภาษาอีสานก็เกิดคุยนะ <laughs> แต่ถ้าของนี่มีแบบว่าของที่เขามีห่อมากแบบว่าเนื้อผ้าดีๆก็คือปั่นหลายรอบนานใส่ได้นานมันขึ้นขึ้นขุยแต่ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นแบบว่ากางเกงแบบจังสี่นะใส่สบายๆใส่ในบ้านก็คือถ้ามันนั่นก็เอา ทิ้งนะนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เท่าไหร่นี่ สิบสองปอนด์พี่น้องสิบสองปอนด์ ถูกมากๆเลย เอ้ามันต่างกันตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีอันนั้นไม่มีอะไรนะ ไม่มีสายดึง สิบสองปอนด์ ใส่เอาเอาแต่ตัวอะไรนะ เอาแต่ตัวสีอันนั้นไปลอง สีเหลืองมันเนี่ยไปลอง ตัวสีฟ้านี่ใส่เอาไปลอง นี่ มันเป็นแบบมีสายตัวสีฟ้าเนี่ยตัวนี้สิบสองปอนด์จ้ะ ตัวนี้สิบสองปอนด์เห็นว่าถูกมากๆ ถ้าไปซื้อแบบของ River Island น่ะ สามสิบสี่สิบปอนด์เลยค่ะ ถ้าเป็นกางเกงแบบปังซี่นะแม่แต่ก็เลยว่าอู้ดี เห็นอยู่ในห้างอันนี้นะเอาซื้อมาใส่เล่นน่ะอันนี้เป็นสีฟ้านะพี่น้องฟ้านะฟ้าอ่อนๆพี่น้องสิบสองปอนด์ฟ้าอ่อนๆก็สวย อันนี้ใส่แบบว่าใส่เล่นๆสบายๆใส่นั่งรถน่ะละจ้ะไปนั่นมานี่สบายนะพี่น้องค่ะ ใส่กับแล้วใส่กับเสื้อแบบนี้ อันนี้ก็เสื้อแบบใส่สบายสบาย เสื้อเอวลอยตัวจ้ะสมัยนี้เขาช่วงสมัยนิยมเสื้อเอวลอย <laughs> ใส่เอาไซส์ใหญ่กว่าตัวเองหน่อยเนาะค่ะ ปกติไซส์ ที่ Primark ใส่ใส่ไซส์อันนั้นใส่ไซส์ S ใส่ไซส์ เอ็กซ์ เอส จังสินะแต่นี่ไซส์ M ใส่เอาไซส์ M นะจ๊ะมันถูกห้าปอนด์เอง คิดเอาพี่น้องเบิง ห้าปอนด์ ใส่แล้วก็ทิ้งได้เนาะหมายถึงว่านี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อธรรมดาเสื้อแจ็คเก็ตไม่มีลวดลายอะไร แต่ว่าใส่ในช่วงที่แบบว่ามันไม่ได้หนาวมากนะไหมพี่น้องนี่ ก็ใส่แบบ เป็นซิปไหมใส่คลุมเวลาเราไปนั่นไปนี่ในช่วงนี้มันร้อนๆหนาวๆหน่อยไหม มันเป็นแบบ hood hood แต่ว่าปกติแล้วใส่ไม่ชอบ hood แต่มันที่ตัวที่มันไม่มี hood นะ มันทำซิปขึ้นมาถึง ถึงคอตรงนี้นะใส่พอชอบมันนะจ๊ะเนาะแต่ว่านี่ก็คือเอาแบบนี้แหละ ไอ ถ้าเป็นแบบตัวที่ไม่มี hood ที่เหมือนใจว่านะสีมันมันมันตรงตรงคอมัน ตรงปกมันนะมันทำซิปขึ้นถึงตรงปกเลยใส่ไม่ชอบตรงนั้นนะตัวนั้นนะก็เลยเอาตัวนี้พี่น้อง อันนี้จักปอนด์ แปดปอนด์พี่น้องเอ้ยเบิ่งถูกหลายแปดปอนด์เบิ่งแต่ว่าโบลูว่าย่ำเขาปั่นน่ะเนาะจ้ะมันเวลาเราปั่นน่ะนะมันมันจะแบบว่า เป็นเป็น เป็นคุยเป็นคุยเร็วน่ะนะจ้ะก็ไม่เป็นไร ผ้าแบบนี้นุ่มแต่ว่าไม่ชอบตรงที่โดนโดนสีดำแล้วมันเป็นขุยเบิ่งเด้อ นั่นมันเป็นขุยขาวๆเห็นไหมจ๊ะ แต่เคยซื้อของ River Island นั่นตรงที่สีเขียวที่เป็นที่ไม่มีฮูดแบบนี้น่ะ โอ้ยใส่กับเสื้อสีดำไม่ได้ เพราะว่าเป็นขนเป็นขุยติดเสื้อน่ะนะจ๊ะหมายถึงว่าข้างในมันน่ะ แต่ตัวนี้ไม่รู้มันจะเป็นแต่ติดบอใส่เอาทำอย่างนี้ไม่เห็นไม่ไม่ค่อยติดนะ <laughs> นี่แหละก็ถอดออกก็ใส่แบบ สบายๆนะจ๊ะตัวนี้ พอมันหนาวช่วงนี้ไปถึงว่าร้อนเราก็หนาวจังสนะจ้ะเราก็เลยใส่ไปแบบนี้แล้วก็เวลานั้นเราก็ถอดจังสนะจ้ะพี่น้องแบบง่ายๆเนี่ย ใส่แล้วก็เวลาร้อนก็ถอดหนาวก็ใส่จังสนะจ้ะนี่แหละวันนี้ได้ได้เท่านี้ ไปหลายร้านนะคะพี่น้องแต่ว่าใส่จะไม่เข้าซาร่าวันนี้วันนี้เนี่ยไม่เข้าซาร่าเพราะว่าได้ครบแล้วที่เราต้องการเพราะว่ากางเกงก็ไปได้อยู่ที่เหมือนที่ใส่ให้ดูแหละ เอช แอนด์ เอ็ม อ๋อซาร่าบริไปไปดูแต่ว่าร้านแรกที่เข้าเนี่ยคือ River Island River Island ก็ดูไว้ ส่วนส่วนที่มันลดราคาเนี่ยมันไม่มีตัวที่ถูกใจแล้วทีนี้ก็เลยออกจาก River Island ก็ไป ต่างๆนี่แหละจ้ะพี่น้องคะเนาะส่วนใหญ่แซก็ใช้ของ เอช แอนด์ เอ็ม ของ Next ของอ่า Primark นี่เขาใช้ค่ะพี่น้อง เนาะ Zara ก็มีบางครั้ง นะจ๊ะ ประมาณนี้แหละวนเวียนกันอยู่นี่แล้วก็มือสองบ้างเนี่ยสินะคะโอ้ยเสื้อผ้าเยอะ เสื้อผ้าก็ <laughs> ก็ใส่ใส่กันเวลาเราเบื่อแล้วก็ เราก็แบบว่านี่แหละเต็มตู้พี่น้องหมายถึงตอนเช้าตอนที่จะใส่เสื้อ ป้าไม่รู้จะใส่ตัวไหนจะสนะพี่น้องเพราะมันมันไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันเป็นแบบนี้แบบผู้หญิงนะ อันนี้เสื้อที่ซื้อซื้อปีที่แล้วเนาะเอาใส่นี่จะของ Primark คือกัน ไอ ปกติเราก็จะใส่แบบ แบบไม่ติดกระดุมเหมือนไหมแต่วันนี้มันหนาวก็เลยติดกระดุมพี่น้องคะ ตอนไปไทยใส่ซื้อตัวนี้เนี่ยซื้อซื้อสามสี่ตัวตัวเอาไปฝากน้องน้ำเนาะจ้ะนี่ แต่ตัวนี้แต่มันไม่มีกระเป๋านี่ทั้งเสื้อก็ไม่มีกางเกงก็มีกับไม่มีกระเป๋านี่ใส่มาชอบใส่ตรงนี้อย่างใดอย่างหนึ่งที่ที่ใส่ของเป็นกระเป๋าหรือตรงนี้อย่างนี้หรือไม่ก็กางเกงนี่พี่น้องจ๋า <laughs> อันนี้ก็ประมาณนี้แล้วจ้ะเนาะ หมดแล้วจ้ะหมดแล้ว นี่ก็บินเฉยๆไปแล้วไอ้ให้ดูเดี๋ยวจะเอาไปซักพี่น้องเพราะว่าไอ้ คนเขาลองเนาะเราไม่รู้ว่าใครใส่บ้างก็ต้องซักก่อนจ้ะเดี๋ยวไส้จะเอาไปซัก นั่นแหละ นี่ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเสื้อผ้าที่แบบว่ายังไม่หน้าหนาวมากนะจ้ะถ้าหน้าหนาวมากมันก็อู้ส่วนใหญ่ใส่จะใส่จำคอเนาะอันนี้คือสักหน่อยหลังจากหน้าร้อนไปแต่ว่าตอนหน้าร้อนนี่ยังใส่กางเกงแบบนี้ได้นะกางเกงจ็อกกิ้งพวกนี้นะ เนาะนี่โอเคเลยนี่ใส่ชอบใส่อยู่นี่เพราะว่าร้อนแต่ว่ามันก็มันก็ มันก็บ่ได้ร้อนมากนะจ๊ะมัน มันหนาวหนาวร้อนร้อนหน่อยไหมเนาะ นั่นแหละไปแล้วค่ะพี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วใคร ทำได้ไปแล้วบ๊ายบายจ้า